ยิ้มไว้ก่อน <laughs> ยิ้มไว้รอ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคครับ พบกับรายการรีวิวโรค Disease Review รายการสุขภาพถามมาต่อไป เทรนสุขภาพที่ต้องรู้ก่อน รู้เท่าทัน ป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวครับ ผมลูฟวรปัตรนาแถมเพชรครับ
ค่ะและสวัสดีค่ะแอนนี่นะคะนางสาวณัฐิตาพุ่มเพชรค่ะ
ครับในช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ฤดูร้อนของบ้านเรานะครับเข้าสู่เดือนเมษายนอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเดือนเมษายนนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับทำให้ประชาชนนะครับนิยมกันไปเล่นน้ำครับเช่นน้ำทะเลน้ำตกหรือแหล่งน้ำต่างๆนะครับทำให้มองข้ามเรื่องถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับวันนี้นะครับรายการรีวิวโรคนะครับจะมีมาตรการหรือแนวทางนะครับเพื่อความปลอดภัยมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะน้องลูกคะและแน่นอนนะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาไขข้อข้องใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการจมน้ำกันนะคะซึ่งในตอนนี้นะคะหลายๆทั่วประเทศเลยนะคะก็คือเด็กอยู่ในช่วงปิดเทอมใหญ่เนาะแล้วก็ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็จะเป็นช่วงที่อากาศร้อนร้อนนะคะถือว่าร้อนร้อนเลยเนาะ
ครับ อืม ใช่ ใช่ครับจะแตะสี่สิบองศาแล้วครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็เด็กๆนะคะต่างพากันรวมกลุ่มกันอ,
ครับ
ออกจากบ้านเพื่อจะไปเล่นน้ำคลายร้อนกันนะคะซึ่งอาจจะทำให้เด็กจมน้ำเสียชีวิตได้นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะ
อืม
มาไขข้อข้องใจนะคะแล้วก็จะหากพบเจอคนจมน้ำจะต้องทำอย่างไรนะคะโดยในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มากประสบการณ์นะคะแล้วก็มีข้อมูลดีๆนะคะมาฝากในวันนี้นะคะขอต้อนรับแพทย์หญิงศิริรัตน์สุวรรณฤทธิ์ค่ะผู้อำนวยการกองป้องกันการบาดเจ็บนะคะที่อาจจะมาร่วมถามมาตอบไปในประเด็นของการจมน้ำในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอขออนุญาตเรียกคุณหมอนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ครับผมขออนุญาตสอบถามคุณหมอถึงสถานการณ์การจมน้ำในบ้านเราครับผมเป็นอย่างไรบ้างแล้วสถิติการจมน้ำเนี่ยคือใครครับคุณหมอ
ค่ะสถานการณ์บ้านเราเนี่ยนะคะในรอบสิบปีที่ผ่านมานะคะก็เยอะทีเดียวนะคะ
ครับ
อืม
สามหมื่นห้าพัน กว่าๆเกือบสามหมื่นห้กพัน
โอ
นะคะในรอบสิบปีก็คือถ้าคิดเป็นปีหนึ่งก็
ค่ะ
สามพันห้าร้อย นะคะเฉลี่ยนะคะแล้วก็ถ้าตกเป็นวันก็วันละสิบคนไม่น้อยเลยนะคะถ้าคิดเฉพาะเด็กนะคะซึ่งกำลังเป็นอนาคตของชาติชาติเนี่ยนะคะตกวันละสองคนค่ะ
อืม ค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะคือคุณหมอคะพอดีว่าจากสถานการณ์ปีที่ผ่านๆมาค่ะจะเห็นว่าเป็นสถานการณ์โควิดเนาะซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของโรคต่างๆนะคะสถิติการเปลี่ยนแปลงต่างๆทีนี้แอนนี่นะคะอยากจะทราบค่ะว่าแล้วการจมน้ำค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างคะคุณหมอ
อ่า ค่ะ โอ้ค่ะอย่างที่เราทราบกันดีเลยหลายๆโรคลดลงนะคะโรค
อืม
หวัดอะไรก็ลดลงเพราะว่าใส่หน้ากากนะคะการรถชนรถรถล้มอะไรก็ลดลงเพราะว่าไม่ได้เดินทางแต่
อืม อ๋อค่ะ
เรื่องของจมน้ำอยากให้ลองทายว่าคิดว่า
อืม
เพิ่มขึ้นลดลงทางนี้
ในส่วนตัวนะครับคิดว่าเพิ่มขึ้นครับผมเนื่องจากอากาศร้อนมากๆเด็กเนี่ยก็เลยชวนกันไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับผมคิดว่าเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ อืม
อืมแอนก็คิดว่าเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะเนาะเนาะเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าจะอากาศร้อนเหลือเกินนะคะ
อ่า ค่ะในรอบ
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าสถานการณ์จมน้ำในเด็กมันกลับเพิ่มขึ้นทั้งที่เป็นเรื่องของโควิดเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
เพราะว่าพอไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะช่วงที่หยุดเนี่ย
อ่า
ครับ
นะมันก็มีสองสาเหตุเลยพอไม่ได้ไปโรงเรียนเด็กๆนะคะตามต่างจังหวัดชวนกันไปเล่นน้ำ
อา
นะเป็นกิจกรรมยอดฮิตอย่างหนึ่งนะคะก็พอแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยน้ำน้ำบ่อน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ ชวนกันไปเล่นก็ทำให้จมเป็นกลุ่ม
อืม
นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขาดทักษะการเรียนรู้การ
อืมค่ะ
อืม
การที่ว่าจะ รู้ทักษะการว่ายน้ำนะคะเพื่อเอาชีวิตรอดหรือว่าทักษะที่จะรับรู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
โอเคค่ะ
ดังนั้นนะครับผู้ปกครองนะครับควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะครับและควรมีทักษะการเอาเอาเอาชีวิตรอดนะครับหรือทักษะการลอยน้ำนะครับ แล้วมาตรการหรือแนวทางเพื่อสถานศึกษานะครับหรือพ่อแม่ช่วยกันเฝ้าระวังบุตรหลานเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่จะช่วยกันป้องกัน
ค่ะสำหรับในกรณีที่เด็กๆจมน้ำนะคะก็ไล่มาเลยนะคะถ้าเด็กๆคือพัฒนาการตามวัยนะคะต่ำกว่าห้าปีมากกว่าห้าปีนะคะต่ำกว่าขวบหนึ่งนะคะมันก็จะเป็นการจมคนละแบบถ้าต่ำกว่าขวบหนึ่งนะคะพัฒนาการตามวัยนะคะน้องยังเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยู่กับที่
อ่า อืม ค่ะ อืม
นะคะแค่แหล่งน้ำกะละมังหรือเวลาอาบน้ำเนี่ย
อืม
ทิ้งเด็กไว้เด็กลื่นไหลหรือหน้าคว่ำ
อา
ก็แค่นี้ค่ะระดับน้ำ สี่ห้า เซนจมน้ำเสียชีวิตอันนี้
ครับ
อืม
จัดว่าจมน้ำนะคะเหมือนที่เราเป็นข่าวดังพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเตาะแตะเดินได้ขวบหนึ่งละนะคะพอเดินก็จะไปเนี่ยค่ะในเด็กเนี่ยพอเห็นแหล่งน้ำหรือเดินตามสัตว์เลี้ยงหรือไปเก็บของเล่นบอลลื่นไหลไป
อืม อืม ครับ
นะคะก็หน้าขมำเหมือนที่เราเป็นข่าวนะคะอันนี้พอโตขึ้นมาเกินขวบหนึ่งนะคะไม่เกินห้า
อืม
ห้าขวบเนี่ยเขาใช้ระยะว่านะคะต้องตาถึงมือถึงอ่าหมายความว่าเราต้องเห็นเด็กอยู่ใน
อืม
อืม
สายตาตลอดเวลา
อืม
นะคะแล้วก็ถ้า พร้อมคว้า นะคะอ่า
ค่ะ อันนี้ก็คือผู้ปกครองก็อย่าละเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือคืออย่าคิดว่าแบบเออไม่เป็นไรนะคะไปได้ไกลกว่าที่คิดแต่ถ้าโตเกินกว่าห้าปีอ่ะคราวนี้เริ่มชวนกันไปเล่นนะโดยเฉพาะเริ่มยิ่งโตยิ่งไปกันใหญ่อันนี้เนี่ยค่ะก็ต้องแก่สำรวจแหล่งน้ำ
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม <laughs>
ครับ
อ่าสำรวจ
ต่างๆนะคะ
อืม
แหล่งน้ำ
อ่านะคะว่ามีไหมใกล้บ้านไหมเพื่อที่จะสอนเขาไม่เข้าใกล้หรือว่าอ่าแล้วก็รวมทั้งสอนให้เขารู้จักทักษะในการเอาตัวรอด
อืม
อ่าอันตรายยังไงถ้าเกิดมีเจอคนจมน้ำบางทีเอาลูกไม่เล่นเลยไม่แตะเลยอยู่ในหูในตาแต่ว่าพอไปเจอคนจมน้ำแล้วจะช่วย
อืม อืม
อืม
ยังไงอันนี้คือสำคัญค่ะ
ครับดังนั้นนะครับผู้ปกครองนะครับควรสอนการว่ายน้ำให้แก่บุตรหลานนะครับเนื่องจากว่าเป็นทักษะที่สำคัญในการเอาชีวิตรอดมากๆครับผม
อ่า ใช่แล้วค่ะผู้ปกครองก็ไม่ควรละเลยนะคะแล้วก็แบบไม่อนุญาตให้เด็กไปเล่นตามลำพังค่ะคุณหมอคะพอจะมีคำแนะนำได้ไหมคะว่าอ่า มีความแนะนำเกี่ยวกับความปลอดภัยจากการจมน้ำหรือว่าแหล่งน้ำที่คุณหมอพูดสักครู่นี้ค่ะต่างๆยังไงบ้างคะ
ค่ะก็พอดีพูดเรื่องของการว่ายน้ำให้เป็นอ่านะคะจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่าว่ายน้ำเป็นก็คือว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด
อืม
อ๋อว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด
อ่าก็คือค่ะถ้าว่าว่ายน้ำเป็นท่าสวยนะคะหรือก็ไม่ได้เสมอไปที่เอาชีวิตรอดเพราะว่ามันหมดแรงก่อน
อา ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าว่ายน้ำเป็นคือลอย
อืม
อืม
แบบเอาชีวิตรอดเนี่ยต้องลอยตัวเป็นเพื่อที่จะ
ครับ
อืม
ประคองตัวเองนะคะให้ได้นานนะคะจนกระทั่งมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราหรือว่าสามารถลอยตัวแล้วเอามือนะคะตะไคร้น้อยๆ
อืม
อืม
เข้าหาฝั่งได้นะคะ
อืม
อืมอันนี้มันก็จะเป็นทักษะของเด็กแต่ละคนหรือเปล่าคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่เป็นทักษะที่ต้องเรียนรู้อะค่ะ
อ๋อทักษะที่ต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเหมือนที่เคยได้ข่าวแม่ชีลอย
อื
อ๋อ
น้ำมันคือมันคือมันคือวิชาเดียวกันเด็กๆสามารถทำได้นะคะ
มใช่ ครับ
อ่าใช่ใช่
ผู้ใหญ่ก็ถึงว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถทำได้นะคะค่ะเสียดายไม่มีสระไม่งั้นจะเอาให้ลอย
ค่ะ <laughs> ไม่มีสระแต่วันนี้เรา
ค่ะ
ครับ
มีเรามีอะไรอุปกรณ์
อ่า
อ่า
ช่วยนะคะอุป
ครับ
ค่ะ
กรณ์ช่วยชีวิตนะคะ
รบกวนทีมงานนะครับช่วยช่วยหยิบหน่อยนะครับ
ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของ
ค่ะ
วันนี้เราจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับเกี่ยว
แอนนี่นะคะ
ค่ะ
กับอุปกรณ์การ
อ่า
อันนี้
เอ่อช่วยชีวิตทักษะต่าง
ค่ะอุปกรณ์ช่วยชีวิตอ่ะอย่างแรกก็จับมาก่อน
ๆอย่างแรก
อ่า
เลยนะ
เป็นอะไรครับพี่แอน
อันนี้นะ
อ่า
นี่ส่งมาได้
คะสี
อ่า
เลยครับ
ส้มอ่าเดี๋ยว
ส่งมาสองชิ้นเลยค่ะอย่างแรกนี่เรื่องว่าชูชีพชูชีพเนี่ยเพราะอะไรคะตอนนี้มันเกิดการท่องเที่ยวทางน้ำรู้นะหลายๆคนลาพัก
ครับ
ค่ะ
ร้อนเตรียมไปเที่ยวทะเล
อ่า ทะเล
ทะเลเนี่ยพอโดยสารทางเรือนะคะ
ค่ะ
ครับ
ควรสวมชูชีพตลอดเวลานะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเรือขนาดใหญ่นะคะที่มันมีความปลอดภัยระดับหนึ่งยังไม่ได้ไม่ต้องสวมติดตัวแต่เขาบอกว่าเราขึ้นเรือปุ๊บ
อืม
อืม
ต้องมองค่ะนะคะบางทีเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่เนี่ยเขาเขาอนุญาตได้แต่ต้องมีชูชีพและ
อืม
อ่า
พร้อมใส่เราต้องมองเลยชูชีพอยู่ที่ไหนอยู่ด้านข้างเรืออยู่ใต้เรืออ่าพร้อมใส่แล้วก็สองตัวนี้ต่างกันยังไงอยากให้สองคนช่วยตอบ
อืม อ่ะ เออต่างกันที่สีหรือเปล่านะ
เออน่าจะสีหรือเปล่าครับพี่แอน
เนาะ
อ่า
นี่ตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือน
เออแต่ว่าพอจับไปแล้วก็เป็นโฟมๆเหมือนกันค่ะ
นะคะ ค่ะสีคงไม่ใช่จุดสำคัญเพราะแป้นเหมือนกันเลยค่ะอ่าแล้วเวลาเราลองดูดีๆลองดูดีๆ
<laughs> โอเค แล้ว เออ อ๋อแอนรู้แล้ว
อ๋อปกคอเสื้อเหรอครับ
น่าจะเป็นที่ปกค่ะใช่ไหมอ้าปก
ใช่ค่ะตัวตัวนี้นะคะสีเหลืองเนี่ยเรียกว่าเสื้อพยุงตัวนะคะส่วนตัวนี้เรียกว่าเสื้อชูชีพต่างกันยังไงเสื้อชูอ่าเสื้อชูชีพจะมีนะคะด้านคอเนื่องจากเวลาเราจมน้ำหรือเราหมดแรงหรือหมดสตินะคะถ้าเราเป็นแบบนี้ค่ะหน้าเราคว่ำไปได้
อ๋อ อ
ครับ
ค่ะคือลอยืแต่ตัวแต่หัวตก
ม
ครับ
นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเสื้อชูชีพ
อืม
มันจะดันขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่จมแต่เวลาใส่นะคะรัดให้แน่นหนา
อ๋อค่ะ
ครับ
และนะคะเกี่ยวด้านล่างด้วย
อืม
อ่าไม่ต้องห่วงสวย
อืม
นะคะอ่านะคะอันนี้ก็สามารถช่วยชีวิตได้แล้วในนี้ยังมีนกหวีดด้วยนะคะนกหวีดเนี่ยก็พบเป่าปี๊ดเพื่อให้คนมาช่วยเมื่อเกิดเหตุนะคะ
<laughs> อ่า อ่าฮะ
อ่าอันนี้อุปกรณ์อ่าชิ้นแรกนะคะ
ค่ะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวช่วยพยุงคอด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะอันนี้ก็เหมาะกับการเดินทางหรือการเล่นกีฬาหรือทำ
อืม
อื
กิจกรรมทางน้ำนะคะอันนี้
อ่าอันนี้เนาะ
มครับ
ค่ะราคาปัจจุบันก็ไม่ได้สูงเกินไปนะคะก็อยากให้เห็นความสำคัญแล้วก็ใส่ด้วยนะคะมี
ครับ
ค่ะ
อย่างเดียวไม่ได้ต้องใส่ด้วย
อ่าต่อ
อ่าตอบ
มีอะไรบ้างครับพี่แอนนี่ครับ
ไปเรา อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่อไปค่ะ
อ่าอัน อันนี้ ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยนะคะถ้าสมมุติว่าอ่ะตามตามต่างจังหวัดอะไรเนี่ยไม่สะดวกวางชูชีพกลัวของหายสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอันนี้นะคะ
อึ๊บ อ่า แน่อุปกรณ์ลอยน้ำ
ค่ะอุปกรณ์ลอยน้ำที่เราสามารถประยุกต์ได้ตัวเองอันนี้ค่ะแกลลอนเปล่าอย่าลืมปิดฝานะคะถ้าเปิดฝานี่ลงไปน้ำ
น้ำเข้า
น้ำเข้า
เข้าหมดกันนะคะ
น้ำเข้าหมดเลย
ใช้ทำไมต้องมีเชือกผูกรู้ไหมคะ
อ่าเอาไว้โยนไปใช่ไหมครับ
เอาไว้โยนแน่เลย
ใช่ค่ะคำนี้ยังคลาสสิกเสมอตะโกนโยน
อืม
โยนยื่น
ยื่น
ตะโกนโยนยื่น
หมายความว่าถ้าเราไปเห็นนะคะคนนะคะเล่นกันแล้วจมน้ำ
อ๋อ
ครับ
นะคะเราทำไงลงไปช่วยเลยไหม
อืม
อืม
เราจะ จมไปด้วยนะคะบ่อน้ำธรรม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 ชาติเนี่ยจมได้ง่ายเพราะอะไร
อืม
เพราะมันไม่เหมือนทะเลตรงที่ว่ามันลงไปแล้วมันลึกบุ๋มไปเลยมันไม่ค่อยลาดลงทำให้เด็กๆคาดไม่ถึงหรือ
อ๋อ
ครับ
บางทีมันเป็นดินโคลนที่เหยียบถึงปุ๊บแล้วก็ไม่ถึงเลย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเคอคนไปปุ๊บตะโกนโยนยื่นก็คือนะคะอ่าโยน
ครับ
นะคะอ่านะคะอุปกรณ์แบบนี้ปาไปสุดตัวถ้าไม่มีแกลลอนอย่างน้อยมีเชือกให้เขาเกาะแล้วดึงเขาขึ้นมา
อืมครับ ครับ
อ่า
แต่ถ้าสมมติมีตัวแกลลอนให้เขาเข้ากอดเข้ามาได้
ครับ
หรือนะคะที่มีสายสะพายแล่งอย่างนี้
อืม
นะคะ ไม่มีชูชีพเราแขวนค่ะ
ครับ
อืม
อ่าแขวนเวลาเราโดยสารโดยสารต่างๆ
ค่ะ
ก็แขวนไปนะคะ แล้วก็ถ้าอ่าเกิดเรือหางยาวหรืออะไรมีพัดล้มเราก็กอดลอย
อ่า
นะคะปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งไป
ครับ
ค่ะ
ได้
ค่ะแล้วถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดในกรณีที่เรามันไม่มีแกลลอนนะคะเราสามารถใช้อะไรแทนได้บ้างคะคุณหมอ
ค่ะ อ๋อเกิดเหตุฉุกเฉินเลยหาไม่เจอ
อ่าอันนี้ใช่ไหม <laughs> ค่ะ
ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเทน้ำทิ้งนะคะ เหลือแต่นี้มันจะช่วยลอยตัวนะคะแต่อันนี้อาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะมันขนาดมันเล็กนะคะ
อ่า
อาจจะเป็นเหมือนกับที่บอกนะคะ การนอนหงายลอยตัวอ่า
อืม
อ๋อนอนหงายลอยตัว
เอาเสียบไว้ที่ขาที่เป้าเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยเป็นอันหนึ่งที่ช่วยพยุงขึ้นมาได้นะคะ
อ่าครับ อืม
อืม
หรือช่วยให้เขาปาไปให้เขากอดหรือกระชับไว้นะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็น
อืม
ครับ
อุปกรณ์
โอ้เป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นเลยเนาะที่เรามีกันอยู่แล้วทุก
อ่าแล้วมี แล้วมีอะไรอีกไหมครับ ครับผม
โอ้
บ้าน
ใช่
มีสอกของที่คิดคิดไม่ถึงอีกหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
เช่นรองเท้าที่เบาๆ
อืม
อ่าเหมือนกับถ้าเป็นไปรองเท้ากิ่งไม้นะคะอ่า
อ่าไม้ไม้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอครับมีคำถามจากทางบ้านครับถ้าเราใส่เสื้อชูชีพเนี่ยจะช่วยการจมน้ำได้มากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอ
ถ้าเป็นเสื้อชูชีพนะคะ บอกเลยว่าช่วยได้ ถ้าหลุดออกมาจากเขาเรียกว่าอะไรพาหนะ
ครับ
เออค่ะ
พาหนะคือถ้ามุติว่าเราใส่ชูชีพ แต่เราอยู่ใต้อะไรหลังคาเรือหรือในอาคารเรือ
ครับ
อ่า
ออกมาไม่ได้ก็จมแน่นอนนะมันก็
อืม
อ๋อค่ะ
ติดราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องออกมาก่อนถ้าใส่แล้วใส่ถูกต้องรัดให้ดีนะคะ
รัด
ผูกข้างล่างนะคะ ไม่ได้แบบใส่แล้วโดนคลื่นกระแทกทีหลุดเนี่ยรอดค่ะ
อืม รอ
อ่าค่ะ
ครับผมก็ confirm จากคุณหมอแล้วนะครับ
ก็คือ ใช้แล้วค่ะก็คืออยากให้ใส่ชูชีพกันเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอ่าตรงนี้นะครับมีประชาชนสอบถามเข้ามาอีกครับว่าชอบไปเที่ยวทะเลเนี่ย rip current เนี่ยคืออะไรครับคุณหมอ
อ๋อ rip current เนี่ยค่ะก็คือคลื่นทะเลดูดนะคะ อย่างที่เราจะเจอเจอกันว่า อุ๊ยไปเล่นน้ำทะเลแล้วคนแข็งแรงดีก็โดนดูดกบหายไประยะสั้นๆนะคะ
อืม
ก็คือไอ้ที่ที่เรียกว่าหน้าหาดเนี่ยมันเกิด rip current ได้เกือบทุกที่แหละนะคะ มันจะเป็นลักษณะเห็นคลื่นขาวๆมา แต่ว่าระหว่างนั้นอ่ะมันจะมีไม่มีคลื่นอยู่ช่วงสั้นๆ
อื
นะคะ ขาวมาแล้วก็เว้นแล้วก็คลื่นตรงจุดนี้แหละค่ะ
ม
มันมีโขดหินอยู่ข้างใต้ทำให้น้ำมันม้วนกลับ เราก็จะโดนพลังน้ำดูด
อ๋อ อ๋
อ่าดูดไปแล้วทำให้เราเนี่ยถูกผลักออกไปไกล
ครับ
วิธีนะคะตั้งสติก่อนนะคะ วิธีหนีจากตัว rip current ก็คือถ้าโดนทะเลดูดตั้งสติแล้วไม่ว่ายเข้าฝั่ง
อืม
แต่ว่ายขนานกับฝั่งนะคะ
ว่ายขนานกับฝั่งอ๋อ
ขนานออกฝั่งค่ะ ให้หมดหมดบริเวณที่เรา
ครับ
เราโดนดูดหรือตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วค่อยว่ายกลับเข้ามาในฝั่งนะคะ อันนี้คือสำคัญ
โอ้
แต่การป้องกันคือดีที่สุด
ค่ะ
นะคะ
การป้องกันคือดีที่สุดและที่สำคัญสติค่ะสติด้วย
ค่ะ การป้องกันก็คือว่า rip current เนี่ยมักหรือว่าคลื่นทะเลดูด หรือบางทีเรียกว่าหาดร้อยศพอะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
มันมักจะเกิดหลังฝนตกของมรสุม เพราะฉะนั้นเราจะไม่แนะนำให้เล่นน้ำหลังฝนตกหรือหลังมรสุม
อืมไม่ให้อะไร ค่ะ
หรือถ้าดูง่ายๆเลยธงแดง
อ
เห็นธงแดงอย่าดื้อ
ืม
อืม
นะคะ
ค่ะใช่
ถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ แล้วกลับมาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำโรงแรม
ครับ
อ่าอันนี้จะปลอดภัยกว่านะคะเออถ้าฝืนแบบว่าตื้นๆแค่เข่าก็โดนดูดได้ค่ะ
อ๋อ โอ้โอเคเลย
ครับ
ค่ะโอ้ยวันนี้เราก็แบบได้รับความรู้ต่างๆมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น
ครับใช่
สถิติการจมน้ำนะคะแล้วก็พวกสถานการณ์เนาะ
วิธีการป้องกันแนวทางต่างๆมาตรการนะครับ
วิธีการป้องกันแนวทางรวมถึงนี่เลยค่ะ
อ่าอุปกรณ์
อุปกรณ์การช่วยชีวิตการเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำนะคะก็ได้รับความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะจากท่านผู้อำนวยการกองป้องกันการบาดเจ็บนะคะวันนี้นะคะก็แอนนี่นะคะแล้วก็น้องลูปนะคะเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการกองป้องกันการบาดเจ็บนะคะเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่สละเวลานะคะมาถ่ายทอดความรู้ดีๆในวันนี้ค่ะ
ครับ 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 ครับในวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับโดยทุกท่านนะครับสามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคหรือโทรสายด่วนหนึ่งสี่สองสองนะครับโดยทุกท่านสามารถติดตามรับชมไลฟ์สด เฟซบุ๊กทาง Facebook เนี่ยได้อีกทีนะครับในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับติดตามกันใน
ค่ะ
อี พี หน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ